โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ มาแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้โอ้โห PG กับ Pragmatic Play เล่นแอปแอดยับเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห เติมมาหมื่นหมดเป็นหมื่นท่านผู้ชมช่วงนี้ต้องมาแก้เกมกับ socer striker กันสักหน่อยนะท่านผู้ชมเผื่อมันจะฟุกได้ แจ็คพอต bet 50บ้างนะแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันก่อนนะท่านผู้ชมโอ้โห Pragmatic Play โดนไป 20K และ PG โดนไปอีก ไม่อยากจะพูดเลยท่านผู้ชมอย่างเจ็บ อย่างสุดซึ้งความสามารถ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ Ad1 ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ad1 กันด้วยนะครับผมโอเค มานะท่านผู้ชม ยิงเข้าไปใส่ให้สุด โอเค มา เจ็บจี๊ดมา bet 50กันไป ฟึบโอเค โอเคท่านผู้ชม step 3มาแจ็คพอตต้องมาแล้วป่ะ bet 50อ่ะโอ้โห สกัดอย่างไวเล่นอย่างดีเลยวันนี้ ไอแนวประตูนี่นะไม่ยอมให้เรายิงแจ็คพอตได้ง่ายๆแน่ถ้าทุนเราจะหมดนั่นแหละ ไม่มีดวงเลยช่วงนี้ท่านผู้ชมโอ้ย socer ก็ ไม่ไหวนะ socer ก็ยังไม่มาท่านผู้ชม ไม่รู้ทำไม มา ชิป โอ้โหเน็ตปิง เจ็บจี๊ด มาท่านผู้ชม โอเค โอ้ยได้ละ step 5ละท่านผู้ชม ไม่ละขึ้นไปได้แค่5ที่เหลือก็โดนสกัดดาวรุ่งเหมือนเดิม เจ็บจี๊ดนะแบบนี้ เอาหน่อยเพื่อน โอเค โอเคท่านผู้ชม ชึบ ฮึบ โอเค มาไม่มีเข้าซะด้วย เจ็บจี๊ดเลยถ้าไม่เข้าแบบนี้ โอ้โหพอเลยท่านผู้ชมแบบนี้มันยิ่งไม่ไหว ยิ่งเตะก็ยิ่งเจ็บไปกันเลย